สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เหมือนฝัน channel จะนำเสนอสิ่งดีๆใกล้ตัว มาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยดูให้จบนะคะท่านผู้ชมแล้วจะได้เกร็ดความรู้เอาไป ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ คือที่บ้านเราปลูกกล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวเนาะกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุกอย่างเงี้ยนะในสวนเราอยู่นู่นนะเยอะเลยล่ะนะทีนี้พอมันแก่เนี่ยเราก็ไม่รู้ จะทำอะไรไง มันจะสุกเร็วเกินไปใช่ไหมคะท่านผู้ชม เราก็ต้องหาวิธีการถนอมอาหารการเก็บรักษานะ ผลไม้ของเราให้อยู่นานที่สุดนะท่านผู้ชมคะเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้เราก็มาเป็นไง ถนอมอาหารหรือเก็บรักษาเนี่ย นะกล้วยหักมุกเราให้อยู่ได้นานๆนะ ก็โดยการเอากล้วยเนี่ยมาแช่ในน้ำนะ อาจจะเป็นเครือก็ได้นะคืออาจจะลงสระน้ำไว้เลยก็ได้หรือถังดำอย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นเครือเนาะแต่หวีขนาดเนี้ยโอเคแล้วก็มาแช่ในกระมังก็ได้คือจมทั้งหวีก็ได้หรือไม่จมก็ได้นะเนี่ยอาจจะแช่อย่างเงี้ยนะฮะจะคว่ำจะหงายก็ได้อะ แต่ข้อสำคัญก็คืออย่าให้กล้วยมีบาดแผลนะไอตัวลูกมันอะไม่ให้มีบาดแผลนะคะตรงรอยที่เราตัดมาจากเครือเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะ แต่ลูกหรือผลมันเนี่ยก็อย่าให้มีบาดแผลนะ แล้วก็จะแช่อยู่ในประมาณ3วันถึง5วันนะฮะ ถ้าเกินนั้นอาจจะไม่สดละอาจจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นเราก็มาทำวิธีนี้นะฮะแช่ไว้เลยนะเขาก็จะสุกช้าขึ้นนะฮะ เนี่ยถ้าอยู่ในบนอย่างงี้เนาะเนี่ยในสภาพอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ย เขาก็จะสุกเร็วใช่ไหมคะท่านผู้ชมจะสุกเร็วนะวันหนึ่งก็เริ่มสุกแล้วถ้าแก่จะจัดขนาดนี้นะ แต่ทีนี้เรากินไม่ทันไงท่านผู้ชมเราก็เลยต้องเอามา แช่ในน้ำเป็นการถนอมอาหารไงให้เขาอยู่ได้นานขึ้นใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเอาไปทำกล้วยฉาบได้อีกนะ เพราะมันยังไม่สุกเนาะมันยังแข็งอ่ะกล้วยฉาบที่ เอากล้วยดิบทำอ่ะเนี่ยเห็นไหมฮะ ดีมากเลยนะท่านผู้ชมใครจะลองเอาไปทำดูก็ได้นะคะไม่ได้หวงอะไรต้องการเผยแพร่อยู่แล้วนะ สำหรับคลิปนี้เหมือนฝัน channel นะฮะ ก็นำเสนอนะฮะการ ถนอมอาหารหรือรักษา ผลไม้นะเนี่ยโดยเฉพาะกล้วยเราเนี่ยเอาไว้นานๆได้นะฮะ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ